Can I get a hiya?
สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับ แหมเปิดคลิปแบบนี้มันแปลกๆยังไงไม่รู้ว่ะขอใหม่อีกทีแล้วกันเนาะ take สอง take สอง สวัสดีเยาวรุ่น ชาวไทยที่ใช้ออกซิเจน <laughs> มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับนี่มันต้องแบบนี้ไม่อยากเสียงดังไงดูบรรยากาศดิครับน้องๆ โอ้โห หลังเขาครับน้องๆสภาพโอ้โหยังจูนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคตรเอา Racing ด้วยนะครับนะวันนี้เดี๋ยวจะพาชมนะฮะเวฟ110ตัวเก่านะครับผมจัดทรงจัดสภาพใหม่นะฮะสวยใสเอี่ยมอ่องอรไทยนะครับผมนี่คันนี้เลยครับท่านผู้ชม เย่ เย่เดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนนะฮะ ว้าว ทรงเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะเอารถลงให้ดูด้วยนะครับ ว่ามองอย่างนี้อาจจะมองยากนิดนึงนะเพราะขาตั้งคู่ขึ้นอยู่ นะครับอ่ะวันนี้อยู่กับพี่โดมนะครับพระเอก AV ของเราแต่ไม่ค่อยเห็นหน้าตาเท่าไหร่นะครับนะเขาใส่แมสเลยเคยดู
นะครับ
OnlyFans ไหม
ไม่ครับ
อ๋อปกติทำอย่างเดียว <laughs> ผู้เล่นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้พี่โดมนะครับเล่ารถพี่โดมหน่อยเพราะว่าเราเคยถ่ายไปกี่คลิปแล้วว่า 2-3 คลิปหรือเปล่า
ใช่ครับสอง
ส องเนาะตอนนั้นยังเป็นชุดเฟรมตัว เวฟ110ตัวเขาเรียกสายฟ้า
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมโดมตอนนั้นนะครับยังเป็นชุดเฟรมตัวสายฟ้าหรือว่าเวฟ110ตัวแรกหรือว่าเรือนตั้งถูกต้องไหมตัวนี้ไม่เป็นเรือนตั้งไหมโดม
เรือนตั้งครับ
เรือนตั้งนะครับนะตอนนี้เขาเปลี่ยนชุดเฟรมใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไซส์หัวจรดเท้าเลยครับคันนี้นะครับเราจะเอาชุดบนก่อนเลยโดมมานี่โดม นี่ แค่เขาเอา โอ้โหยังจูนนะครับผม ตอนแรกนึกว่าแบบอะไรนะเขาเรียกแบบตะกรุดนะครับไม่ใช่นะนี่คือไฟฉายใช่ไหมเนี่ย เย่เราก็เอาถามหน่อยโดมทำไมต้องตัดอย่างงี้มาโดม
เวลาหมอครับจะได้มองช่องนี้ครับลมมันจะได้ไม่
จริงเหรอ
โดนครับ
อ๋อลมมันก็จะผ่านตรงนี้ครับท่านผู้ชมนะ
ใช่ครับถ้ามองข้างลมมันก็จะชนหน้าตัวเองครับ
เย โดหลักการแบบวิทยาศาสตร์อะครับน้องๆเฮ้ยโดมโชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิเวลาหมอเขาทำยังไงวะ เฮ้ย อ๋อมันจะได้เห็นชัดเจนกว่าเดิม
ใช่ครับ
เย่เกโคตรเอาอ่ะอย่างจูนแหมหลักการได้ป่ะเฮ้ยโดมแหมสุดจริงเฮ้ยแต่ ทำไมสีชุดหัวมันแปลกๆวะโดมเฮ้ยทำอะไรใหม่ใหม่ใหม่หรือเปล่าเนี่ย
พ่นครับ
พ่นเองไงเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เท่อย่าว่า แต่ก็เงานะสีกระป๋อง
ใช่ครับ
เชโด แต่ผมจะบอกนะครับสีกระป๋องกับสีกามิติความเงานี่จะต่างกันนะกล้องนี่อาจจะมองไม่เห็นนะครับโดมพ่นชิ้นไหนบ้าง ชุดหัวหมดเลยป่ะทั้งหมดเลย
ใช่ครับชุดหน้าหมดเลยครับ
ตรงนี้ใช่หมดเลย
ใช่ครับพวกนี้ใช่หมดแต่พวกนี้ไม่ได้พ่นครับ
อ๋อนี่เห็นไหมนี่คือมิติเงาของสีแลกเกอร์ที่มันเป็นสีกาหรือว่า 2K นะครับเนี่ยให้ดูมิติตรงนี้
Can I get a hiya?
มันจะต่างกันนิดนึงนะครับเรื่องของมิติความเงานะฮะแต่ถามว่าเงาไหม เงานะครับผมเงาเหมือนกันนะฮะโอ้โหรถเชงเต็มระบบนะฮะต่อมาเอาโดมเรามาตรงนี้ดีกว่านะครับคันนี้โหลดหน้าเป็นยังไงโดมคันนี้
ยกแกนครับ
เย็ดเคนี่ไม่ได้โกหกนะ ว้าว เชดแบบ โอ้ my god สุดแกนไหมโดม
สุดแกนนะครับ
เย้โด ดูทรงครับผมกดบังโคลนไม่โดมคันนี้
ไม่ครับทรงเดิมครับใส่
เหรอ
บังโคลนหลังครับ
อ๋อนี่แต่ถ้าใส่ยาวไม่ได้ติดแน่นอน
ใช่ครับ
อันนี้น็อตยึดหรือว่า cable tie มัดไป
น็อตยึด ตรงกลางกับฝั่งซ้ายตัวเดียว
อ๋อ
สองตัวครับ
มีด็อกแดกไหม
ไม่ครับ
ก็อยู่ดีนะ อยู่ดีแต่อย่าโยกแรงเสียงอะไรวะกุ้งนิ่งกุ้งนิ่ง
อย่างนี้ครับ
อ๋อกุญแจ
กุญแจครับ
เฮ้ยโคตรเอาอ่ะ สีเขาพ่นเองใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ย ใช้ได้ งานเนี้ยบเลยนะฮะกระบอกเดิมไหม
กระบอก
เวฟ 110เหมือนเดิม
110 กึ่งครับ
110กึ่งนะครับนะอันนี้ ยังไม่เปลี่ยนเป็นเวฟ100นะครับชุดล้อจากคลิปก่อนหรือเปล่านี่โดม
ใช่ครับ
สีน้ำเงินนะครับขอบ 1.2 นะฮะยางเบอร์อะไร
ใช่ครับ 45/90ครับ
45 90เฮ้ยสีเดิมมันสีอะไรนะโดมนะที่เราถ่ายก่อนนั้นเนี่ย
สีน้ำเงินครับ
น้ำเงินหรือเปล่า น้ำเงินดำหรือน้ำเงินขาวเนี่ยนะเนาะ
ใช่ครับ
แต่ตอนนั้นยังเป็นอย่างที่บอกนะครับมันยังเป็นชุดเฟรมตัวแรกเนาะ
ใช่ครับ
โอเคนะฮะโอ้โหแล้วใครปาดบางคนให้มึงวะเนี่ยโดมเหยียดเคโคตรเอาดูดิ
เจาะเองครับ
เอ้ยอย่าบอกว่าใช้แบบอะไรลนไฟแล้วก็แบบเจาะลงไป ใช่ป่ะ
ท่อเหล็กครับ
เย้แค่ เนียนดีไปเฮ้ยเนี่ยถ้าเอากระดาษทรายมารูปนี่สวยเลยนะ หลักการเขาดีไว้ให้จันนะเผื่อใครอยากทำตามนะครับเอาท่อเหล็กลนไฟใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็จิ้มลงไปเลย
ใช่ครับ
เย้ดอหลักการได้นะเผื่อใครอยากสูตรนี้ไปใช้นะฮะให้เขาก็สูตร เอาโดมเจาะเรียบร้อยนะฮะวันนี้จากคลิปก่อนเนาะใช่ไหมโดม
ใช่ครับ
ฝาดำเหมือนเดิม จากคลิปก่อนนะครับนะโอ้โหสภาพ
ใช่ครับ
เหลืองเตอะเลยว่ะ ไงก๊อฟไม่มาว่ะเงาหอยเลย เอาเนี่ยชุดหน้านะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมเครื่องถามเครื่องหน่อยโดมทำอะไรใหม่ป่ะ
53 มิลกล่องเดิมครับ
53 มิลกล่องเดิมคลิปก่อนหน้านี้
52ครับ
52มันมีลูก52ด้วย
ใช่ครับ
คือมันจะมีทุกไซส์หรือเปล่า50 51 52 53อะไรเงี้ย
มีทุกไซส์ครับ
อ๋อแล้วแต่เราจะชอบเนาะ
ใช่ครับผม
ตอนแรกเป็นเท่าไหร่นะ
52 มิลครับ
52ขึ้นมาเป็น53ร่างเดิม
ใช่ครับ
พวกเรือนพวกหัวฉีดอย่างนี้เราเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับ
อ๋อต้องเปลี่ยนด้วยใช่ไหมถ้าเกิดเปลี่ยน up size ลูกอย่างนี้ต้องเปลี่ยนด้วย
ใช่ครับ
อ๋อเคยไป test ดูหรือยัง
ยังครับ
ยังไม่ได้ลองเลยใช่ไหม แต่นี่คือไล่จบหรือยัง คิดว่า
ยังครับปั๊มปีกพังอยู่ครับ
อ้าวเวรของกรรมความคิดพัง ลาโลกแล้ว
ใช่ครับ
เย่เค
วิ่งได้แค่2 เกียร์ครับ
ก็รถมันแรงครับเนาะพี่โดมเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> เอามาเดี๋ยวพาต่อนะครับนะก็ผมไหวแค่นี้อย่าเด้อเดี๋ยวเรามาถามเรื่องสเตอร์กันบ้างนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขา up size จาก52ไปเป็น53ครับท่านผู้ชมทีนี้จะถามเรื่องสเตอร์นะครับจากคลิปก่อนจนมาถึงคลิปนี้ ตอนนั้น52ตอนนี้เป็น53สเตอร์เราเปลี่ยนไหม
ไม่ครับ
ยังเป็นเบอร์เดิมตอนที่ยังเป็นโลก 52เบอร์เท่าไหร่บอกเขาหน่อย
ใช่ครับ 14 25ครับ
14 25นะครับผมจัดดุมย่อเรียบร้อย นะครับผม14 25เนาะ
ใช่ครับผม
นี่นะฮะคลิปก่อนยังเป็นดุมเดิมเนาะ
ใช่ครับ
คลิปนี้จะเป็นดุมย่อเรียบร้อยนะครับเฮ้ยวัยรุ่นมาปั่นมาเฮ้ย เบาๆหน่อยโอ้นึกว่าใคร เอามาต่อมานะครับนะ อาร์มนี่แหละทำไมมันใหม่ยังเลยวะ
อาร์มเปลี่ยนใหม่ครับ
อันนี้จากใน GTK ก๊อต
วัดอะไรแต่งครับ
เฮ้ยพี่ก๊อตเนี่ยพี่ก๊อตน่าจะเคยดูคลิปเรานะพี่ก๊อตส่งอะไรแต่งมาให้ผมได้นะผมก็อยากได้อาร์มเหมือนกันนะพี่ก๊อตนะส่งมาสักอันหนึ่งหน่อยผมรีวิวให้นะขอบคุณครับ <laughs> ต้องพูดรัดไว้นะฮะเผื่อเขาส่งมาจริงนะฮะอาร์มย่น
สุดตารางหูเดิมครับ
สุดตารางหูเดิมอ๋อมันจะมีแบบถอยหูโชว์แล้วก็หูเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ
ถามอันนี้หน่อยโดมทำไมแล้วไม่เอาแบบถอยหูโชกวะ
มันจะต่ำเกินครับ
อ๋อมันต่ำเกินเราไม่ชอบไปต่ำเกิน
ใช่ครับ
ขับยากไหมทรงตอนเนี้ย
ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับเน้นยกล้อครับ
เย่แช่ลูกล้อครับน้องๆก็เสิร์ชโชคลังแหละตอนนี้
พอดครับ
พอดนะแฟคทอรี่ของแท้นะครับผมตอนนี้สูงเท่าไหร่โดม
295
295 มิลนะครับตัดแค่ตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
ตรงนี้ยังไม่ตัดออก นี่นะฮะยังไม่ตัดออกนะครับนะ โอเคชุดล้อก็ยังเหมือนคลิปก่อนนะครับผมล้อขอบ 1.2 เนาะยาง 45 90 เนาะ โอเคสวยนะฮะเฮ้ยพี่เห็นพวกล้อลื่นเนี่ยทำไมเรามันคือฝืดๆแต่ว่าหมอ
ลูกมันมีเศษมิเนียมอยู่ในลูกปืนครับมันเลยไม่เลื่อน
ตรง ลูกปืนเหรอ อ๋อเหรอ
ใช่ครับมันเอาออกไม่ได้ครับ
แล้ว เฮ้ยแล้วมันเข้าไปได้ไงวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับช่างเขาทำให้ครับ
รถมันแรง เอาเหรอ <laughs> โคตรเอามาขึ้นมาข้างบนหน่อยนะครับนะเบาะ อันนี้ไปปาดเหรอ
สั่งลาซาด้าครับ
อ๋อไปรุ่นลาซาด้าเท่าไหร่เนี่ย
300ครับ
พิมพ์ว่ายังไงเวลาเราสั่งเบาะปาดอย่างนี้เหรอ
บ่อปาดเวฟ110ตัวเก่าครับ
อ๋อมันก็จะมาก็จะมีให้เลือกหลายแบรนด์นะเนาะ
ใช่ครับ
เอานี่เอาดูเอาแล้วกันนะครับนะเวลาเปิดเบาะทำไงพี่โดมโชว์หน่อยดิ
สกิลนิ้วครับ
skill เนี้ยเย่แล้วเย่แล้วทางมีเนียมยังไม่มาเนี่ย
ยังครับ
ต้องจัดแล้วทางมีเนียม
มันต้องสั่งทำครับใส่ของ S4 ไม่ได้ครับ
เอาเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อตัวก่อน S4 น่ะมันไม่มีใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมีแต่ถังมีเนียมตัว S4
ใช่ครับ
ซึ่งตัว S4 ก็คือตัวนี้
ใช่ครับตัวนี้ครับ
เนี่ยตัว S4 คือตัวนี้แต่ตัวนี้ก็คือก่อน S4 นะครับท่านผู้ชมนะก็คือ110ตัวแรกนั่นแหละนะครับซึ่งถังมีเนียมตัวแรกจะไม่มี
ใช่ครับ
มันมีแต่ถังมีเนียมตัว S4 ก็คือเจนที่2เจนบอกเฉาก๊วย นะฮะนี่โอเคกล่องเดิมเนาะ
ใช่ครับผม
โอเคเอาท่อมาปิดท้าย ไอ้โดมเอ้ย เอามาแต่ไหนมาเนี่ยโดม เยโดเอาให้อ่านนี่เนี่ย
เขียนหลังเขาครับ
เยโดท่อสูตรเกียรติหลังเขาเยโด โคตรเอา เยโดว่ามันโคตรเอาเฮ้ยดูดิ เย้แค่เฮ้ยแต่ก่อนเป็นท่อปลาไหลนี่แหละ
ใช่
เปลี่ยนใหม่แล้วแบบโอ้โหดูดิ โคตรจะหล่อ เยโด เป็นไงแสบหูไหมไปนี่โดม
แสบครับ
เอาโอเคเดี๋ยวเขาจะหาว่าโกหกสตาร์ทรถแม่งเลยไหมเอา เดี๋ยววันนี้อาจจะไม่ได้สตาร์ทแรงนะครับนะเกรงใจสถานที่นะครับเบิ้ลๆหน่อยสักนิดนึงนะฮะพอเป็นกระแส นิดนึงนิดนึง โอเคดับเลย อย่างที่บอกนะครับเกรงใจสถานที่นะครับเอาพอแบบพอเป็นกระแสก็พอโดมทีนี้เดี๋ยวเอารถลงหน่อยดูทรงรถหน่อยว่าเป็นยังไงนะฮะสวยไหมนะฮะรถหน้าแบบยกแกนนะครับยังไม่ได้ตัดแกนนะครับท่านผู้ชมนะล้อหลังก็ ไม่เตี้ยมากนะเห็นไหม โช้คหลัง295นะฮะ arm แบบไม่ถอยหูโช้คนะครับก็คือ arm ระยะเดิมนะครับโดมลองนั่งนี่โดม ปั๊บนี่ หล่อๆครับผม เนี่ยโอเคขอบคุณพี่โดมด้วยนะครับผมสุดหล่อของเรานะครับผมจะมี EP หน้าอีกไหม
มีครับ
ฝากติดตามชมเนาะ
ครับ
โอเคสวยเหมือนกันนะเนี่ยเวฟ110ตัวแรกนะครับผมแปลงเป็นตัวที่2ตัว S4 นะฮะ เย้ ดะ เอาละครับผมวันนี้ก็สนุกสนานนะครับนะแบบเบาๆบ้างแล้วกันเนาะอย่าแบบ ไม่ต้องรุนแรงบ้างก็ได้เนาะ แต่ละคลิปเรานะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอยากอ่านคอมเมนต์ครับผมคอมเมนต์เยอะๆนะครับผมอยากให้ทำคลิปอะไรรีวิวรถอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ ลาไปแล้วนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แก้ว เอาแรงไม่ได้เว้ยเกรงใจแล้ว สุดครับเปิดเดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับอยากให้น้องๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะขอเถอะนะนะนะได้ไหมนะ ทำนี้ละ3 2 1แยกแก้ว